หนึ่งในฐานเรียนรู้ของโคกหนองนาโมเดลก็คือ ฐานคนมีน้ำยานะครับ จะทำอะไรกันบ้างมาดูกัน
ใช่ไหมคือเราเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวทั้งหน่วยงานของรัฐเขาจะช่วย คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไม่ต้องเสียใจนะ
วันนี้นำฐานคนมีน้ำยาของละออฟาร์ม มาที่อำเภอวังน้อยนะตำบลวังน้อย ก็มีการเรียนรู้กันเรื่องน้ำยาซักผ้าและน้ำยาล้างจานนะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้เขาทำเครื่องแกงกันอยู่ ก็ขยันขันแข็งกันมากเลย
ก็
เราแบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มแรกก็ทำน้ำยาล้างจาน แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่สองก็จะเป็นฐานทำน้ำยาซักผ้า แบ่งออกเป็นสองกลุ่มเหมือนกัน รวมแล้วก็เป็นสี่กลุ่ม จะได้ทั้งน้ำยาซักผ้าและน้ำยาล้างจาน เอาไปใช้คนละลิตรกว่าๆเลย ทีนี้การทำน้ำยาต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องรอรอให้ฟองมันหมดก่อน
ให้
ก็คนแรงเท่าไรฟองก็เยอะเท่านั้นแหละ แต่ตอนนี้การที่จะทำน้ำยาล้างจานกลับเป็นว่าฟองหมดเร็วกว่าน้ำยาซักผ้า ก็เลยได้น้ำยาล้างจานกลับไปก่อน แล้วต้องมารอน้ำยาซักผ้ามันตกตะกอนก่อน ไม่ใช่สิ ฟองน่ะมันหายก่อนนะ แล้วก็ค่อยกลับมาเอาที่บ้านผู้ใหญ่แห่งนี้ เป็นอำเภอวังน้อย ตำบลวังน้อยนะ เป็นหมู่บ้านที่เขาทำเครื่องแกง ก็มีหลายๆคนก็มาพูดมาคุยกัน เพราะเคยมาหมู่บ้านนี้หลายครั้งแล้ว ก็เอาภารกิจที่จะทำน้ำยาซักผ้าและน้ำยาล้างจานเนี่ยช่วยลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ก็คือการลดรายจ่ายมันก็คือการเพิ่มรายได้แหละทำให้มีเงินใช้มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อน้ำยาทั้งสองชนิด ถ้าใช้ดีก็การทำน้ำยาต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราไปซื้อ
เพราะสูตรทำต่อ
เขาก็มีสูตรเขียนให้อยู่แล้วแหละนะ งานนี้ต้องพึ่งธกสแล้วนะ เพราะเขามีจำหน่าย แต่ก็เอาเถอะจะไปซื้อร้านเคมีภัณฑ์หรือร้านธกสหรือว่าร้านที่เขาสำเร็จรูป มันก็เหมือนเหมือนกันนะแหละ ปรับสูตรไปตามสภาพ เขามีสูตรมาให้ ก็ทำตามสูตรไปเรื่อยๆ รับประกันเหมือนกันนั่นแหละ ก็ได้ไปคนละขวดนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรคนละขวด เพราะมีสมาชิกมาเรียน ยี่สิบสอง คนนะครับ นี่ไม่รวมที่ไม่เซ็นชื่อนะ ก็ช่วยกันทำแล้วก็เอากลับไปใช้ที่บ้านได้หลายเดือนเลยแหละแบบนี้
ช่วย
ละออฟาร์ม